เบิ่งพี่น้องนกไก่นาตัวบักใหญ่อะโลด พู้นน่ะ โอ้ตัวใหญ่หายว่าหั้นขึ้นกล้องก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ไสล่ะเต้นไปไสแล้วเนาะ พู้นไปเกาะอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง นกไก่นาตัวใหญ่ใหญ่พู้นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นกไก่นาเดะน่ะ เบิ่งไปเดินซูนให้เบิ่งคักคัก นั่นตัวใหญ่ใหญ่ อันนี้นกไก่นาเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ นกไก่นาตัวบักใหญ่ตัวออกสีน้ำตาลแดงแดง พู้นตัวใหญ่คือหยังนี่ ข้างบนยังค่อยเป็นนกเขาน่ะข้างบนพู้นเป็นนกเขา อันนั้นนกเขา นี่นกไก่นา นั่นพี่น้องเขาเต้นลงแล้ว ตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งแหน่ นั่น เต้นมาทางต้นไม้แล้ว นกน้อยไปจิกเขา เต้นบังต้นไม้แล้วพี่น้อง นั่นเขาบินไปแล้วเขาบินไปแล้ว เขาบินไปต้นนกต้นแก้ว บินไปต้นแก้วฝั่งพู้นแล้วพี่น้อง บินไปต้นแก้วฝั่งพู้นแล้ว เขาบินไปต้นดอกแก้วฝั่งพู้นแล้ว บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย บินไปต้นดอกแก้วฝั่งพู้นแล้ว เรียนสินำเบิ่งสิเห็นบ่ นำเบิ่งสิเห็นเขาบ่ ว่าเขาบินไปทางต้นดอกแก้วแล้ว นกไก่นาตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ซุเที่ยเขาเคยบินมาเป็นคู่เดะประเด็นเคยเห็นอยู่นกไก่นาซุมนี้ งวดนี้เห็นตัวเดียว เขาบินไปไสแล้วบุนี่ บ่เห็นแล้วพี่น้องสงสัยลงไปข้างล่างแล้วล่ะ บินลงข้างล่างแล้วลง ลงไปล่างแล้ว ลงไปหากินอิหยังอยู่ข้างล่างแล้วล่ะบ่เห็นเนาะ บ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ย หมากฮุ่งแหม ยอดบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องนะ กำลังสิฟื้น กำลังสิฟื้นขึ้นมา ใบกำลังสิฟื้น ใบกำลังสินั่น เบิ่งเป็นหน่วย หน่วยอยู่กับยอดมัน ได้หน่วยหนึ่ง หน่วยนั้นหล่นไปแล้ว เหลืออยู่หน่วยเดียว เบิ่งมะกอพี่น้อง ให้หน่วยใหญ่ๆเด้อลูกหลานอย่าหล่นเด้อ ย้านมันหล่น อันนั้นมะเขือพวงกำลังงามพี่น้อง กำลังงาม กำลังต้นใหญ่ มะเขือพวง เบิ่งบักนาวหน่วยใหญ่ใหญ่บักนาว มะนาวหน่วยใหญ่ ประเด็นก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ